ทั้งสามคนสบตากันอาจารย์มินยูฉันอยากจะถามหงมองชายร่างกำยำตรงหน้าเขาถ้าเราเข้าร่วมบริษัทจักรวาลเสมือนจริงเราต้องทำอะไรและมีภาระผูกพันอะไรบ้างในวันแรกพละกำลังของเจ้ายังอ่อนแอและบริษัทกำลังฝึกเจ้า ดังนั้นฝ่ายบริหารจึงเข้มงวดมากเจ้าต้องเชื่อฟังคำสั่งของบริษัทไปฝึกไปทดสอบชีวิตและความตายแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าดีขึ้นอิสรภาพและอำนาจของคุณจะขยายตัวต่อไประดับจักรวาลเจ้าแห่งอโดเมนเจ้าแห่งโลกยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีอิสระมากเท่านั้นเพียงแค่ต้องทำอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่สำคัญหมิงอยู่พูดโดยตรงหลัวเฟิงทั้งสามลังเลถูกจัดการอย่างเข้มงวด หงและเทพสายฟ้าต่างก็ก่อตั้งโรงยิมศิลปะการต่อสู้พวกเขาจะยืนหยัดต่อสู้กับการจัดการที่เข้มงวดของผู้อื่นได้อย่างไร พละกำลังอ่อนแอในระหว่างช่วงฝึกเจ้าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระหรือหงถามหลัวเฟิงและเทพสายฟ้ามองไปที่ชายร่างกำยำที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาเช่นกันมีวันหยุดที่กำหนดชายร่างกำยำพูดช่วงการฝึกของผู้อ่อนแอนั้นเข้มงวดมากคุณต้องเข้าใจสิ่งนี้วันหยุดมีเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงที่คุณสามารถพบปะและพูดคุยกับญาติและเพื่อนได้อันที่จริงวันหยุดก็ไม่ใหญ่มาก สำคัญ หงเทพสายฟ้าหลัวเฟิงส่ายหัวรับไม่ได้ระหว่างการฝึกบางทีอันดับดาวฤกษ์ทั้งหมดอาจถูกกำหนดให้เป็นช่วงเวลาบ่มเพาะ โดยบริษัทจักรวาลเสมือนและจะได้รับการจัดการอย่างเข้มงวดเป็นเวลาหลายร้อยปีหรือนานกว่านั้นหลัวเฟิงทั้งสามคนไม่สามารถยอมรับได้ มิงอยู่นักบวชภายนอกขมวดคิ้วเล็กน้อยและถอนหายใจข้างเขาได้พบกับสิ่งเหล่านี้มากมาย ในฐานะมัคคนายกภายนอกเขามักจะเชิญอัจฉริยะบางคนเข้าร่วมบริษัทจักรวาลเสมือนของพวกเขาอย่างไรก็ตาม เนื่องจากพวกเขาเป็นอัจฉริยะพวกเขาจึงมีอำนาจที่จะเอาชนะพวกเขาได้ตั้งแต่เนิ่นๆอัจฉริยะเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็นกบฏและพวกเขาไม่เต็มใจที่จะถูกควบคุมอย่างเข้มงวดเป็นเวลานานดังนั้นจึงมีหลายคนที่ปฏิเสธ แต่บริษัทในจักรวาลเสมือนต้องผ่านการจัดการที่เข้มงวดการล้างสมองและกระบวนการอื่นๆเพื่อบ่มเพาะบุคลากรภายในที่สำคัญ เราไม่สามารถยอมรับสิ่งนั้นได้หงกล่าว โอ้แน่นอนมินยูยิ้มฉันเพิ่งพูดว่าสมาชิกภายในบริษัทเสมือนของเราแบ่งออกเป็นภายในและภายนอกสมาชิกภายในมีประโยชน์มากมายและการจัดการควรเข้มงวดกว่านี้สมาชิกภายนอกมีอิสระมากกว่าแต่ ผลประโยชน์น้อยกว่ามากน้อยกว่าสมาชิกภายในมาก เช่นฉันเป็นมัคคนายกภายนอกหมิงอยู่ยิ้มถ้าคุณเป็นสมาชิกภายนอกแม้ว่าคุณไม่สามารถรับตัวแทนวิวัฒนาการได้ฟรีแต่คุณก็สามารถชี้ตัวแทนวิวัฒนาการด้วยเงินได้คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับราคาต่ำเมื่อคุณซื้อสำเนาแรกราคาจะสูงขึ้นหากคุณซื้อสำเนาที่2และสมาชิกภายนอกทั่วไปสามารถซื้อได้สูงสุด3ชุด ราคาเท่าไหร่หลัวเฟิงถามซ้ำราคา100ล้านเหรียญแม่มแห้ง หากเป็นสำเนาที่2คุณต้องมีราคาสูงถึง 1,000 ล้านเหรียญแม่มแห้งมีอยู่กล่าวตัวแทนวิวัฒนาการสายเลือดจำนวนของไหลนอกมีน้อยมากเฉพาะผู้ที่มีทักษะระดับมหึมาเท่านั้นที่จะได้มันและราคาก็สูงเกินจริงขณะเดียวกันบริษัทจักรวาลเสมือนก็ห้ามไม่ให้คุณขายตัวแทนวิวัฒนาการโดยเด็ดขาดหากพบว่าแอบขาย ตายหมิงอยู่พูดอย่างสบายๆหลัวเฟิงล้มเลิกความคิดที่จะขายทันที ต่อไปนี้เป็นกฎบางข้อสำหรับการเป็นสมาชิกภายนอกของบริษัทเสมือนของฉันคุณยอมรับได้หรือไม่หมิงอยู่ชายร่างกำยำชี้ไปที่หน้าจอและกฎมากมายก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอทันที5 นาทีต่อมาดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทจักรวาลเสมือนจริงตอนนี้คุณคือสมาชิกภายนอกของบริษัทจักรวาลเสมือนจริงสาขาภูเขามังกรดำคุณอยู่ภายใต้เขตอำนาจของฉันชั่วคราวถ้าคุณมีอะไรต้องทำคุณสามารถส่งอีเมลถึงฉันได้โดยตรงหมิงอยู่ชายร่างกำยำยิ้ม ทั้งสามโค้งคำนับเล็กน้อย ออกจากทุ่งสังหารและกลับไปยังที่พักจุกซิงเบบนเกาะภูเขามังกรดำสมาชิกภายนอกนั้นฟรีจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยที่เราได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมองค์กรธรรมดาบางแห่งและอนุญาตให้เราเข้าร่วมแกนูโดโจได้เทพสายฟ้าเดินไปบนถนนที่ปูด้วยหินเลียบทะเลสาบและอุทานว่า แผนกทหารของบริษัทจักรวาลเสมือนแบ่งออกเป็นภายในและภายนอก ภายในเป็นสิ่งที่ภักดีที่สุดและจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของบริษัทจักรวาลเสมือนจริงและห้ามมิให้เข้าร่วมกับกองกำลังอื่น โดยเด็ดขาดภายนอกมันอิสระกว่ามาก ตัวอย่างเช่นปรมาจารย์ระดับโลกของโรงฝึกแกนูสามารถใส่ชื่อภายนอกบริษัทจักรวาลเสมือนเมื่อได้รับเชิญโดยทั่วไปเมื่อพบกับการต่อสู้ที่สำคัญสมาชิกภายนอกสามารถต่อสู้ได้โดยปกติแล้วไม่มีข้อจำกัดมากมายสำหรับสมาชิกภายนอกตราบใดที่พวกเขาไม่เข้าร่วมกับมหาอำนาจอื่นๆในระดับเดียวกัน บริษัทจักรวาลเสมือนไม่สนใจแกนูโดโจเลยลูโอฟงยิ้มฮ่าฮ่าเข้าร่วมบริษัทจักรวาลเสมือนจริงลูโอฟงเดิมต้องการให้คุณใช้ประโยชน์จากพลังในอนาคตแต่ถ้าคุณสามารถมีสถานะสูงพอในภายนอกของจักรวาลเสมือนจริงคงจะดีมากบาบาตาตื่นเต้นมากพี่ใหญ่พี่รองคุณมีเงินพอที่จะซื้อยาวิวัฒนาการหรือไม่หลัวเฟิงถามเพียงพอ ยังพอไปได้ทั้งหงและเทพสายฟ้ากล่าว หลัวเฟิงรู้สึกหมดหนทางส่วนใหญ่เป็นเพราะเงินทุนของเขาคับแคบมากในตอนนี้เพราะเขาใช้ส่วนผสมโลหะจำนวนมากที่มีประสิทธิภาพในการวิวัฒนาการถึง 89 เท่าและการกลืนกินอย่างบ้าคลั่งทำให้วิวัฒนาการของโลกภายในเชื่อว่าจะใช้เวลาน้อยกว่า1 ปีเพื่อทะลวงไปสู่ระดับจักรวาลราคาของโลหะที่จำเป็นสำหรับสัตว์ร้ายเขาทองเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า อาจารย์ของฉันในตอนนั้นอาจไม่คาดคิดว่าศิษย์ที่กลับชาติมาเกิดของเขาจะมีร่างของสัตว์เขาสีทองสัตว์เขาทองคือถ้ำทองคำจริงๆหลัวเฟิงคิดกับตัวเอง หลังจากคุยกับมัคคนายกภายนอกแล้วฉันตัดสินใจสมัครเข้าร่วมพันธมิตรรับจ้างจักรวาลดวงตาของหงเป็นประกายแม้ว่าฉันจะไม่สามารถรับการประเมินทหารรับจ้างฝึกหัดได้แต่ฉันก็ทนไม่ได้อีกต่อไป ฉันด้วยเทพสายฟ้าเลียริมีปาฝีปากของเขาดวงตาของเขาฉายแววอำมหิตการได้รำบนดาบแห่งชีวิตและความตาย หลัวเฟิงผงะพี่สามคุณจะไปไหมหงถามไปด้วยกันไหมเทพสายฟ้าก็มองไปที่หลัวเฟิงเช่นกันมีนักรบกี่คนบนโลกที่ขี้อาย ไปกันเถอะเราจะไปด้วยกันหลัวเฟิงกล่าวหงตบไหล่หลัวเฟิง เฟิงมองดูพี่ใหญ่สองคนที่หัวใจของเขาลุกเป็นไฟและพูดในใจอย่างเงียบๆการผจญภัยใช่ฉัน ต้องการเสี่ยงด้วยความรู้สึกของการได้รำบนใบมีดนั้นยอดเยี่ยมจริงๆการต่อสู้เพื่อการตายพร้อมกับสัตว์ประหลาดความรู้สึกแบบนั้นทำให้ผู้คนรู้สึกกังวลตลอดเวลาจริงถ้าพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองประสบกับวิกฤตที่ไม่สามารถต้านทานได้จริงๆฉันก็สามารถปล่อยร่างของสัตว์ร้ายเขาทองเพื่อช่วยพวกเขาได้หลัวเฟิงคิดอย่างลับๆการมีอยู่ของสัตว์เขาทองจะต้องถูกเก็บเป็นความลับแต่เมื่อเผชิญกับอันตรายที่ไม่อาจต้านทานแน่นอนว่าสัตว์เขาทองจะต้อง ได้รับการปล่อยตัว ห้องโถงทุ่งสังหาร ชายชราผิวสีเขียวแก่มากนั่งอยู่ตรงมุมห้องโถงถือแก้วน้ำยกหน้าผากที่เหี่ยวย่นขึ้นและมองไปรอบๆด้วยดวงตาที่ขุ่นมัวเป็นครั้งคราวเขาคือเมลูโอผู้จัดการทั่วไปของทุ่งสังหารบนเกาะภูเขามังกรดำซึ่งเป็นชายชราที่มีชื่อเสียงของที่นี่ ในขณะนี้มีอยู่ชายร่างกำยำรีบเดินตรงมาหาชายชราผิวสีเขียวนายท่านหมิงอยู่กระซิบเป็นยังไงบ้างชายชราผิวสีเขียวมองเขาด้วยดวงตาที่ขุ่นมัวมีอยู่ก้มศีรษะของเขาและพูดด้วยความเคารพนายท่านคาดเดาได้แม่นยำมากพวกเขาทั้งสามคนไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมภายในแต่เข้าร่วมภายนอกเท่านั้น นอกจากนี้หงยังทรงพลังมากด้วยดาวเคราะห์ระดับ9ระดับและเขตแดนระดับที่3ดวงตาของชายชราผิวสีเขียวสว่างขึ้นและดวงตาที่ขุ่นมัวแต่เดิมก็ชัดเจนมากในขณะนี้ราวกับว่าพวกเขามีภูมิปัญญาที่ไม่มีที่สิ้นสุดและสามารถมองทะลุหัวใจของผู้คนต่อหน้าชายชรามีอยู่ทหารรับจ้างระดับ2ดาวในจักรวาลเคารพนั่นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์จากก้นบึ้งของหัวใจของฉันอาดีมาก ชายชราผิวสีเขียวยิ้มและพยักหน้าดวงตาของเขาเริ่มขุ่นมัวอีกครั้งไม่เลวเลยที่จะสามารถหาชนชั้นสูงระดับแรกได้อย่างไรก็ตามชนชั้นสูงนั้นยากที่จะได้มาอัจฉริยะเช่นนี้ไม่สามารถถูกกอบังคับได้และเขาสามารถเข้าร่วมกับโลกภายนอกได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วใช่มิงยูกล่าวอย่างเคารพสิ่งที่เรียกว่าการตรวจสอบของหลัวเฟิงและอีก3คนและการเฝ้าสังเกตเป็นเวลา1 เดือนทั้งหมดได้รับคำสั่งจาก ปรมาจารย์มาหลัวตัวมิงมิงอยู่เขาจะเฝ้าดูหลัวเฟิงและคนอื่นๆอย่างสบายๆเป็นเวลา1 เดือนได้อย่างไร ฤดูใบไม้ผลิอบอุ่นและดอกไม้บานในเมืองหยางโจวประเทศจีน ยานอวกาศรูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้มชั้น49ลอยอยู่เหนือปราสาทนี่คือยานอวกาศที่ลูโอเฟงและคนอื่นๆเพิ่งซื้อมาในราคา100 ล้านเหรียญมังกรดำนั่นไม่ใช่จำนวนที่มากจริงๆท้ายที่สุดสำหรับระบบป้องกันดาวเคราะห์หลัวเฟิงใช้เวลามากกว่ายานอวกาศหลายสิบเท่าอย่าร้องให้พ่อกำลังจะออกไปข้างนอกและเรายังสามารถพบกันในจักรวาลเสมือนจริงมาเลยทำตัวดีๆให้พ่อหอมหน่อยหลัวเฟิงนั่งยองๆต่อหน้าลูกชายทั้งสองซึ่งดูน่ารักมากและสุดหล่อตอนนี้จูบหลัวเฟิงหนักๆบนใบหน้า 2-3 ครั้งและกอดหลัวเฟิงแน่นดูเหมือนไม่ยอมปล่อยลูกชาย หลัวหงกัวตบไหล่หลัวเฟิงฉันจะไม่พูดอะไรมากใส่ใจกับความปลอดภัยของตัวเองที่อยู่ข้างนอกเอาล่ะหลัวหัวอยู่ที่ไหนหลัวเฟิงมองไปรอบๆเช่นแหน่งที่มาพบเขาพูดเป็นลำดับว่าหลัวหัวอยู่ในช่วงที่ตึงเครียดมากในแง่ของการลงทุนทางการเงิน 2-3 วันนี้เป็นเวลาซื้อขายและเขาไม่กล้าผ่อนคลายเลย ดังนั้นปล่อยให้ฉันบอกคุณว่าเมื่อฉันมองย้อนกลับไปฉันจะไปที่จักรวาลเสมือนฉันขอโทษอีกครั้งเด็กคนนี้หลัวเฟิงส่ายหัวและหัวเราะลูโอเฟิงอำลาครอบครัวของเขาญาติของหงและญาติของเทพสายฟ้าก็อำลาพวกเขาเช่นกันหลังจากนั้นทั้งสามพาคนรับใช้สองคนขึ้นไปบนจักรวาล ยานอวกาศรูปสามเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้มค่อยๆลอยขึ้นช้าๆภายใต้สายตาที่จับตามองของญาติทั้งสาม